จำไว้นะคะเช้าวันนี้บรรหารบอกกับเราว่าตำรวจปราบผู้ชุมนุมละมุนละม่อมและเป็นธรรมดีแล้วเยาวราชชินวัตรอีเยาวราชมันบอกว่าตำรวจทำถูกต้องแล้วจดจำคนพวกนี้เอาไว้จนตาย พ่อแม่พี่น้องคะ มาฟังดู ว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วจะไปอย่างไร จากทหารที่อยู่เคียงข้างเราเคียงข้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนมาโดยตลอดพลเอกปานเทพภูวนาถนรานุรักษ์ค่ะ ข่าวด่วนนะคะ สภาพักการประชุมสิบนาที เพราะ ผบ.ทุกเหล่าทัพ เรียกประชุมด่วนค่ะ
ที่มาช้าเพราะว่าผมไปพบแพทย์ตามนัด ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ขอเรียนว่า ผมไม่ได้เป็นมะเร็งตับ หรือเป็นมะเร็งแผ่นดิน ผมเลยถือโอกาส เจาะเลือดด้วย ไม่ใช่เอาเลือดชั่วออกนะครับ เจาะเลือดเพื่อจะดูว่า ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ยังเข้มข้นอยู่หรือเปล่า ขณะนี้รอผลตรวจ แต่ผมขอเรียนว่า ผมยังเข้มข้น น้อยกว่าพลเอกปฐมพงศ์ครับ แล้วต้องขอกราบ ขอบพระคุณ พลเอกปฐมพงศ์เกษรสุข ที่มาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้ลดความรุนแรงลงไป ในระหว่างที่ผมเดินทางมา ผมได้ยินคุณอัญชลีไพรีรักษ์ ได้ประกาศว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานเงินหนึ่งแสนบาท เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเงินหนึ่งแสนบาทนั้นเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนค่า ค่ารักษาพยาบาล เป็นคนไข้ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จะโรงพยาบาลจะเบิกโดยตรงครับ และถ้าเป็นคนไข้ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จะรักษาจนกว่าจะหาย รวมทั้งทำแขนขาเทียมด้วย และถ้า ของครอบครัว ทำงานงานหากินไม่ได้เอาประกาศด่วนก่อนครับ
ด่วนค่ะ พี่น้องที่รักเพื่อนร่วมชาติที่รักยิ่งขณะนี้ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาออกมาจากบชน นับไม่ถ้วนแล้วค่ะ
พระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า ต่อผู้บาดเจ็บ เสมอมา ติดตามผมคงจะจำได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เสด็จไปเยี่ยม ผมที่ฐานปฏิบัติการ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งครับ ในครั้ง ที่เราต่อสู้ สงครามลัทธิ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่งในภาคเหนือ พร้อมสมเด็จ พระบรมราชินีนาถและ พระธิดาอีกสองพระองค์นั้น ท่านได้ยินทางวิทยุ ว่า มีการปะทะ และมีผู้บาดเจ็บ ในฐานปฏิบัติการอื่นที่ไม่ใช่ที่ท่านไปเยี่ยม ท่านรับสั่งให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดในฐานปฏิบัติการที่บาดเจ็บทันทีครับ มีผู้ทัดทานว่า พระองค์ท่าน อาจจะได้รับอันตรายจากการยิง แต่พระองค์ท่านก็บอกว่าต้องลง เมื่อลงไปแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ออกมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวิ่งไปโดยรวดเร็วไปยังคนเจ็บที่เขาหามมาครับ แล้วทั้งสองพระองค์ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามีพระองค์อื่นอีกหรือเปล่า ประทับรอที่ฐานปฏิบัติการ แล้วให้หอพระที่นั่งรับคนเจ็บไปโรงพยาบาลครับ ผมมีเรื่อง ที่จะ เรื่องแรก เมื่อวันก่อน มีทหารแก่ มาขึ้นเวทีกับผมจำนวนมาก ผมก็ขอประกาศไป ว่าถ้าท่านได้ยินได้ฟัง ทางทีวี ทางวิทยุ ขอให้รีบมาเป็นกำลังใจต่อพี่น้องโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้น เขาจะหาว่าเรากล้า เฉพาะ ยามปกติ ยามหน้าสิวหน้าขวาน หน้ากระบอก เชิญเชิญคุณสมศักดิ์ต่อครับ
ขอโทษครับก็พี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับช่วยไปตรึงไว้ที่สี่แยกมิกสกวันนะครับเพราะตอนนี้ที่บชนมันก็ยิงแก๊สน้ำตาออกมาตรงนั้นนะครับขอให้พวกเราไปช่วยกันตรงนั้นมากๆหน่อยนะครับที่สี่แยกมิกสกวันที่ใกล้บชน นะครับ อยู่หน้าลานพระรูปด้วยนะครับเพราะตอนนี้มันยิงแก๊สน้ำตามันบ้าแล้วครับพี่น้อง มันบ้าแล้ว พี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับช่วยออกไปตรึงตรงนั้นให้มากหน่อยและเมื่อสักครู่พี่น้องที่มาจากภาคใต้นะครับหลังจากน้องเบิร์ตพูดเรียบร้อยแล้วช่วยยกกำลังไปให้กำลังใจพวกเราที่รัฐสภาด้วยครับคนใต้ไปด้วยนะครับไปด้วยไปด้วยครับ ครับขอบคุณครับ